ในเบรกสองนี้ เป็นเรื่องของภาพข่าว ผมให้ท่านดูภาพนี้นะครับ นี่เป็นฉาก ที่เรา ให้เห็นว่ามีการรับปริญญา
อืม
ของ ราชินีนุ้ย นะครับ
อืม
รับแล้วรับอีกรับแล้วรับอีกของมหาลัยราชภัฏและอีกหลายมหาลัย
อืม
ทูลถวายกันใหญ่เลย ผมได้ พูดเรื่องนี้ไว้เมื่อวันพฤหัส แต่เวลามันน้อยนั่นเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ ผมบอกว่าการมองปัญหาหนึ่งหนึ่งของวังซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเราจะวิเคราะห์สถานการณ์ได้ว่าเพราะอะไรอย่างไงเนี่ยเราต้องดูวิธีคิดของเขา อย่าอย่าเอาความคิดเราไปจับทั้งหมดนะ ถ้าจับไปถ้าเราคิดเองของเราเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจเขานะ
อืม
ผมได้ยกสองเรื่องไว้วันนี้มาต่อหน่อย
อืม
คือหนึ่งเรื่องที่ราชินีนุ้ย รับปริญญาจาก การทูลถวายของมหาสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชภัฏนี่มีสี่สิบกว่าแห่งนะ
อืม
สี่สิบกว่าแห่ง
อืม
แล้วยังมหาลัยเอแบคที่คุณนุ้ยจบมา มหาลัยนั้นมหาลัยนี้ ใครอยากจะเอาใจก็ คือผมใช้คำว่าเอาใจเนี่ย อาจจะผิดไปก็ได้ นะครับ
อืม
แต่ก็อาจจะมีส่วนถูกก็ได้ เพียงแต่ว่า วันนี้ผมตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ถ้ารับอ้าว ท่านนิยมมหานิยม มีมหาวิทยาลัยนี้เขาให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
อืม อืม
ไม่ต้องสอบนะ เป็นปริญญาเอก เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็สักเรื่องหนึ่งเนาะโอเคให้ท่านไป ท่านก็ภูมิใจถูกไหม
อืม
ปรากฏมีมหาลัยอีกสามสิบสี่สิบมหาลัยมาให้โอ้โหเฮ้ยทำไมกูเก่งขนาดนี้ท่านคิดยังไงครับถ้าเกิดให้เรื่อยๆ ท่านคิดว่ามันศักดิ์สิทธิ์ดีไหมเก่งดีไหม
ยิ่งเสื่อมหนักเข้าอีก
ทำไมฮะ
เพราะว่า ยกยอประปั้นถ้าคนไม่มีอะไรเรายกไปเดี๋ยวมันก็ตกตายเพราะมันไม่มีอะไรถ้ามันมีอะไรควรจะยกย่องสรรเสริญ
เออ
นี่เข้างั้นพอถึงนี่เข้าหลักเลย นิคันเหนิคหาระหัง
อ้าว
ยกย่องคนที่ควรยกย่อง
ปักคันเหปักคันหาละหังเอ๊ะทำไมสุนัยรู้วันนี้
ปกรหา นะ ตำหนิคนที่ควรตำหนิ
บังเอิญมันเป็นคำพูด
อ่า
ของหนังสือพิมพ์คำขวัญของหนังสือพิมพ์สยามรัฐ
สยามรัฐ
ตั้งแต่สมัยคึกฤทธิ์ท่านทำ นิคันเหนิคหาละหัง
คือบ้านเราไปยกย่อง พูดกันนะมีของจริงจริงหรือเปล่าโชว์จริงๆหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราไม่มีไปยกย่องอ่ะ มันก็จะเสื่อมทรามยิ่งยกยิ่งเสื่อม
อ้าวอันนี้เราคิด
อืม
เราคิด
อืม
แต่เดี๋ยวเรามีบทวิเคราะห์
นี่เราคิดแล้วมันโลกคิดด้วยสากลคิดด้วย
อ่าสองเชิญกันคิด
อืม
อีกภาพหนึ่งนะครับ อ่าผมให้ท่านดูภาพรับปริญญาของคุณนุ้ยไปแล้วนะ เดี๋ยวผมอีกภาพหนึ่ง คือภาพของ เอ่อ การนำ พระองค์โสม ในภาวะการอย่างนี้อ่ะผมให้ท่านดูนะเอาภาพนี้ดูนะ
อืม
ในงานเพื่อนพึ่งพามูลนิธิเพื่อนพึ่งพาพระองค์พานี่เขามีมูลนิธินะครับ แล้วก็จัดงานใหญ่โต แล้วพระองค์พาก็เอาเสด็จแม่นี่มาโชว์
อืม
ซึ่งเป็นภาพที่ เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกเอ๊ะมันจะถูกหรือเอาภาพอย่างนี้มานะครับ
อืม
ท่านเห็นนะ
ผมเอ่อผมจะตีเป็นสองแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตีเอาให้ดูก่อน
อืม อืม
เอาเอาเรื่องที่หนึ่งก่อน พี่ท่านมหานิยมก็บอกว่าการที่ มีการรับปริญญาในหลวงไปพระราชทานปริญญา ล่าสุด ผมก็อ่านข่าวคราวที่แล้วว่าไปเป็นที่อุตรดิตถ์เนาะครั้ง
อืม
คราวที่แล้วนี่นะครับเป็นที่อุตรดิตถ์ นะครับ ในหลวงพระราชทานปริญญาที่มหาลัย ราชภัฏ พิบูลสงครามอุตรดิตถ์ อ้าว ก็มีการ เห็น ราชินีนุ้ยมารับปริญญาเอกที่เขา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 มอบให้
อืม
เอ๊ไปมอบที่ราชภัฏทุกที่ ก็ คุณนุ้ยก็รับปริญญาทุกครั้ง ผมก็ ผมน่ะมีข้อมูลและวิเคราะห์กันแล้วแต่ว่าวันนั้นยังไม่มีรายละเอียดมากพอที่จะคุยกันเพราะเวลาไม่พอ
อืม
วันนี้หน่วยวิเคราะห์ข่าวเขาวิเคราะห์กันอย่างนี้อ่ะพี่เห็นด้วยหรือเปล่าฟังนะ
โอเค
เขาบอกว่าเอ คงไม่ใช่เรื่องที่ สามัญชนพวกเราเห็น
อืม
คือมันเหนือกว่า เหนือกว่าความพอใจที่แหมฉันได้รับปริญญาตั้งสี่สิบใบห้าสิบใบเขาเหนือกว่านั้นอีกนะ
อืม
เหนือกว่าตรงที่ เขามองในทางการเมืองว่าอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดจริงหรือเปล่าแต่เราวิเคราะห์แล้ว
อืม
ถ้าถูก ก็นี่คือตัวอย่างของการมองปัญหา
อืม
เขามองว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบนี่กำลังจะถอนบทบาทตัวเอง อย่างน้อยที่สุดบทบาทการมอบปริญญาเนี่ย ก็จะให้คุณนุ้ยต่อไปคุณนุ้ยจะมาเป็นคนมอบปริญญาแทน โดยเฉพาะราชภัฏ
อืม
แล้ว การที่คุณนุ้ยจะมอบปริญญาให้ เจ้ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย ก็มอบปริญญาให้คุณนุ้ยซะก่อน อันนี้เลยทำให้มองไปในทางการเมืองว่า หนึ่งต่อไปก็คือจะ ถ่ายพลังเนี่ยไปที่คุณนุ้ยในฐานะราชินี เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าการมอบปริญญานี่เป็นเกียรติยศนะ
อืม
เป็นเกียรติยศของประชาชนปลาบปลื้มใจนี่คนจบปริญญาเอาเถอะมีบางคนอาจจะไม่ไม่อยากได้รับปริญอยากได้ปริญญาแต่ไม่อยากไปรับกับกษัตริย์ก็มีนะเขาที่ต่อต้านกันนะแต่คนทั่วๆไป
อืม เนี่ยอืม
ก็จะต้องถ่ายรูปชอบไม่ชอบไม่รู้แต่แม่ชอบอ่ะ
อืม
ก็ให้ถ่ายแล้วไปติดไว้ที่บ้าน รูปของกษัตริย์ มอบปริญญาก็จะติดคู่กับคนรับปริญญาทั่วประเทศสิจบปริญญาเยอะนะราชภัฏนี่จบกันเป็นแสนนะ
อืมอืม
แล้วนี่คือเหตุสำคัญอันหนึ่งนะครับ ที่กษัตริย์ ได้ พยายามจะรักษาประเพณีการรับมอบปริญญาไว้ นะถวายรับแจกปริญญาไว้
อืม
เช่น ช่วงเวลาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากำลังประชวรเนี่ย ก็มอบหมายให้พระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวแทนไปมอบ
อืม
ตอนนั้นมหาวิทยาลัย top สิบ ก่อน
Top สิบ
จุฬาธรรมศาสตร์ ศิลปากร top สิบ นี่นะประมาณสิบกว่ามหาลัยเนี่ยนะ
อืม อืม
สมเด็จพระเทพไป แต่เดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วนะ
อืม อืม
อาจจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนราชการที่เขาเปลี่ยนนะ สมเด็จพระเทพไป อันนี้เป็นความรู้นะครับและข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ด้วยเพราะผมเป็นเลขารัฐมนตรีศึกษามาแล้ว
อืม อืม
รู้ สองถ้าเป็นมหาลัยราชภัฏ รัชกาลที่สิบในเวลานั้นเป็นมกุฎราชกุมารรับเหมาหมด
อืม
โอ้โห ราชภัฏนี่เฉพาะราชภัฏนี่ผมว่า
สามสี่สิบแห่ง
สี่สิบกว่าแห่งนะ
สี่สิบกว่าแห่งอืม
เฉียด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 แสนนะ
อืม
หลายหมื่นกันแล้วกันล่ะ
อืม
นะครับ ท่านรับราชภัฏอย่างเดียวเลย เข้าใจว่าจะถ่ายไปให้ที่คุณนุ้ยเป็นคนแจกปริญญาแล้ว
อืม
แล้ว เขาก็วิเคราะห์โยงไปอีกว่า ไปถึงเรื่องการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะครับคอยดูเพราะว่าพระองค์ท่านจะเสด็จกลับไปเยอรมัน
อืม
เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องหมอประจำตัวมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นแนวโน้มในอนาคตอาจจะเห็นนี่คือคิดคิดอย่างเจ้าเขาแล้วไม่ใช่คิดอย่างไทยเอ้ยคิดอย่างชาวบ้านนะ นี่ว่าเป็นนี่คือการเมืองนะ
อืม
กำลังจะถ่ายกำลังไปที่คุณนุ้ย ซึ่งก็จะเกิดผลกระทบว่าถ้ามีการแต่งตั้งผู้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้น ลูกสาวก็อยากจะเป็นเหมือนกันนะ อย่าลืมว่าการแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้นเท่ากับเป็นกษัตริย์นะ
อืม ทำหน้าที่
แล้วยิ่งในระบบที่อำนาจของกษัตริย์เต็มที่อย่างนี้เนี่ย
อืม
คุณนุ้ยก็จะแผ่บารมีสร้างเครือข่ายอีกเยอะเลยนะ
อืม
ราชวงศ์กิติยากรนี่เขาสายตรงนะ
อืม
เขาถือว่าระหว่างมหิดลกับกิติยากรนี่กิติยากรนี่เขาเป็นลูกเจ้า
อืม
เชื้อสายเจ้ามาเลยนะสมเด็จพระราชินี
อืม เลือดบริสุทธิ์อืม
เอ่อเศรษฐกิจกิติยากรเนี่ย
อืมอืม
ดังนั้นองค์พาเนี่ยเขาถือว่าเป็นเลือดบริสุทธิ์
อืม
บริสุทธิ์ยิ่งกว่าสายมหิดลนะ
อืม
เพราะว่ามหิดล นั้น ในหลวงรัชกาลที่เก้านี่เป็นลูกสามัญชนนะ
อืม
เออ
คุณโยมสังวานตรพัฒน์
คุณโยสังวานนะนะนั่นเป็นสามัญชนนะ
อืม อืม
ดังนั้น เขาก็คิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่ทำให้การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จะเป็นประเด็นทางการเมืองต่อไปนี่เรามองแบบนี้
อืม
อ้าวเมื่อกี้นี้พูดถึงว่าอ้าวเอ่อ มกุฎราชกุมารรับราชภัฏ อ้าวแล้วมหาลัยแล้ว
เกษตรเห็น
เกษตรนะใครรับล่ะ
เห็นมีคนประจำเลยเนี่ย
เกษตรนี่จุฬาภรณ์รับหมดครับ
อืม
ผมนี่จบที่เกษตรแม่โจ้ก็รับจากจุฬาภรณ์นะ อ่า
อืม
อ่าแล้ว พยาบาลน่ะ พยาบาลนี่พระองค์โสม
อืม
รับรับสัมปทาน
อืม
<laughs> รับรับการแจกปริญญา พยาบาล
อืม
อ่าแล้วอุบลรัตน์ล่ะอุบลรัตน์นี่รับมหาลัยเอกชนครับ
เอกชน อ๋อเอกชนอืม
อันนี้เขาแบ่งกัน section อย่างนี้นะ
อืม
แล้วขอโทษนะ
เดี๋ยวขอถามหน่อย
ครับผม
การไป แจกปริญญาหรือว่า พระราชทานเนี่ย ต้องเสียเงินเสียทองไหม
ใครเสียเงินเสียทอง
คือว่าคนรับหรือว่าคนมาแจกต้องจะต้องได้เงินได้ทองไหม
คนมาแจกเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเสียทองครับ
ได้เงิน
ล่าสุดนี้ข้อมูล ไป ในหลวงรัชกาลที่สิบ กับ ราชินีนุ้ย ไปที่เชียงใหม่ราชภัฏเชียงใหม่
อืม อืม
ก็ใช้งบประมาณแผ่นดินในการจัดทำตามเอกสารที่อาจารย์สมศักดิ์บอกสิบเอ็ดล้านกว่า ค่าใช้จ่ายนะ ในหลวงไม่ได้จ่ายนะนี่ เป็นเงินภาษีในในการเสด็จต้อนรับนี่การจัดจัดทำซุ้มต้อนรับที่มาที่เชียงใหม่ตลอดทางบนถนนนี่
ภาษีประชาชน อืม
ส่วนที่ถามว่าแล้วกษัตริย์ ได้รับเงินถวายไหม ผมเชื่อว่ามีครับ
อืม
เพราะเป็นที่รู้กันแต่ไม่มีการออกข่าว
อืม รู้เราเราว่าว่าบางบางมหาวิทยาลัยนี่ต้องให้เป็นล้านเลยนะ
ก็ก็ไม่รู้แต่เขามหาลัยเขาไม่เปิดเผยอะ
อืม
แต่ ทำไมเรารู้ว่า ต้องถวายเงินนะ ก็ข้อเท็จจริงมันกลายเป็นว่ามันต้องมาเก็บเงินจากผมอ่ะ ผมรับปริญญาเอกที่มหาลัยแม่โจ้
อืม
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะห้าพันกว่าบาทนะ ผมก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายอะไรมากก็อย่างว่าจบทั้งทีก็ให้ไป เนาะ
อืมอืม
ดังนั้นคนจบมหาลัยทุกคนไม่ต้องมาถามกันครับ ท่านถามลูกหลานท่านเองว่า ตกลงมึงเสียเงินเท่าไหร่วะอีหนูในการรับปริญญาเนี่ย
อืมเอ้ผมก็มีลูกกันเนี่ย
แล้วแล้ว
อืม
แล้วมึงไปถามอธิการมึงไหมว่าไอ้เงินที่มึงเสียไปเท่านี้เท่านี้เนี่ย ค่าอะไรบ้าง ทำไมมันแพงนักล่ะ
อืม
นะเอาเอาว่าไง
แล้วถ้าถ้าคนเดียวก็ไม่ต้องอันนี้เป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนนะทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยทุกมหาลัยนี่เสียตังค์หมดครับ
โอ้โห
ก็เลยเกิดข่าวยืนยันกันว่ามีการถวายเงินให้ท่านที่ไปแจกปริญญาด้วย
เอ๊ผมมีลูกสองคนรับปริญญาบัตรสองครั้งสองมหาวิทยาลัยดังด้วย
ครับ ครับ
ผมไม่เคยเสียสักสตังค์เลย
ที่เมืองไทยเนี่ยเหรอ
ที่เมืองไม่เมืองอเมริกา
อ๋อที่อเมริกา
ผมไม่เคยเสียตังค์เลยครับ
เอาไม่เสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่ากระดาษบ้างหรือ
ไม่ไม่ไม่เสียเลย
ค่าหอประชุม
ไม่เสีย
ค่าน้ำค่าไฟ
ไม่มี
เหรอ
ไม่มี
เออเฮ้ยเข้าท่าดีนะ
ที่นี่
ระบบประธานาธิบดีไม่ต้องเสีย
ก็ไม่เสียเนี่ยแล้วมหาวิทยาลัยไม่ใช่มหาวิทยาลัยกระจอกนะ
เออเช่น
มหาวิทยาลัย จอห์นฮอปกิน
จอห์นฮอปกินนี่ไม่ต้องเสียนะเออแต่แต่ประธานาธิบดีไม่ได้มาแจกนะ
ไม่ต้องเสีย ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของเขาที่นี่ไม่มีไอ้แบบเหยอย่างนั้นไม่มี
ไม่มี
คนที่จะรับนักเรียนนะรับจากครูบาอาจารย์เขาผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ถามลูกสาวผมว่านั่นใครที่เป็นคนให้ปริญญาบัตรเขาบอกอาจารย์หนูเอง
อืม
คือว่า แล้วบ้านเมืองนี้ มันมันไม่ มันไม่หวือหวาอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาจบปริญญาเขาก็มีชุดคลุมชุดคลุยอะไรก็มีเหมือนกันแหละแต่ไม่ไม่จะต้องไปเสียสตังค์ คืออันนี้ ลูกสาวผมเรียนก็ฟรีอะไรมันก็ฟรี ผมไม่ได้จ่ายตั้งตังค์นึง
ทำไมไม่ต้องจ่ายเราเรียนฟรีได้ไง
ก็ลูกผมไม่ได้ทุน
อ๋อแม่อันนี้
ได้ทุนอ่ะจริง
อันอันนี้เรียนเก่งอันนี้เรียน
เออไม่ใช่ก็อาจจะบุญของเขาอ่ะ
โอเค อ้าว นี่ภาพล่าสุดนะครับ จากกรุงเทพธุรกิจ
อืม
ไปรับไปพระราชทานปริญญาบัตรที่เชียงราย ราชินีนุ้ยก็เป็นคนรับคนแรกอีกครับ
อืม
คือในช่วงนี้กำลังรับปริญญาตามกำหนดการต่างๆโดยเฉพาะมหาลัยราชภัฏ เป็นเครือข่ายหมดเลยครับมหาลัยราชภัฏนี่เดิมเป็นมหาลัยเดียวนะ ตอนที่ผมเป็นเลขารัฐมนตรีศึกษานั้นมหาลัยราชภัฏได้แยกเป็นแต่ละจังหวัดเป็นหนึ่งมหาลัยหนึ่งมหาลัยหมดเลยครับ ดังนั้น
อืม
คุณนุ้ยก็เลยได้ปริญญาทุกมหาลัยราชภัฏ ซึ่งท่านจะคิดอะไรก็แล้วแต่แต่ผมมองในทางการเมืองว่าน่าจะเป็นไปได้คือต่อไปเราจะเห็นคุณนุ้ยเป็นคนพระราชทานปริญญาบัตร
อืม
ของราชภัฏ อันที่หนึ่งสอง อันนี้อาจจะยาก หน่อยหรือใช้เวลาหน่อยแล้วแต่เราอาจจะเห็นคุณนุ้ยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
โอ้อย่างนั้นเหรอ
เพราะนี่คือการสร้างบารมีให้ราชินีนุ้ยไง แต่ตอนนี้เขาว่ามันมีข่าวมาอีกแล้วนะ
อืม
มีอีกอีกอาจจะมี คนชื่ออื่นมาอีกแล้วนะ
ชื่น
เออเออนั่นสิ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกนะไม่ไม่ใช่นุ้ยใช่ก้อยนะมีอีกนะเป็นข่าวเฉยๆ
อืม เหรอ เหรอ
เดี๋ยวเราดูเบรกสาม
อ่า
ทีนี้ นี่คือเป็นตัวอย่างในการมองภาพ
เดี๋ยวขอโอกาสนิดหนึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวท่านทั้งหลายผู้ฟังจะ
เชิญครับเชิญเอา
เอ่อ เข้าใจอาจจะพลาดไปคือว่าที่ผมไม่เสียตังค์นั้น สำหรับลูกผมอะแต่ว่าเสื้อคลุยเนี่ยเสีย
เอา เสีย
แต่ไอ้ ของจะไปมหาวิทยาลัยไม่ไม่มีไม่ไม่ต้องเสียอะไรเขาจะมาเรียกเก็บไม่ได้ที่นี่ไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าเสื้อคลุยเนี่ยเราต้องจ่าย
อืม
แต่ว่าอาจจะไปเรียกห้าพันไปบำรุงบำรุงจัดอะไร เป็นงบประมาณภาษีของประชาชนเขาจัดไว้ให้แล้ว
อืม
มหาวิทยาลัยเขาจัดการเขามีงบประมาณของเขา
อ้าวโอเค อีกภาพหนึ่งยังติดค้างดูว่าคือขณะนี้มันมีสองภาพ ที่ เราต้องรู้และมองให้ลึกเข้าไป
อืม
เพื่อจะรู้อนาคต ภาพนี้อาจจะต้องขอค้างไว้นิดหนึ่งไม่ใช่ค้างเพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึกในทางเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับต้องขออภัยนะครับ คือภาพภาพนี้ให้ค้างจอไปเดี๋ยวหนึ่ง ถ้ามองทั่วไปอาจจะมองว่าเอ๊ะคิดอะไร วังคิดอะไร
อืม
เอารูปพระองค์สวมในขณะที่ ทรงพระประชวรอย่างหนัก นะครับหมดสภาพแล้วล่ะร่างกายเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ดูจากพระพักตร์ของเธอดูจากมือของเธอพระหัตถ์ของเธอนี่นะครับ
ยิ่งยิ่งดูปากดูหน้าดูตาไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้แล้ว แล้ว
แต่นี่ผมมองในสองแง่
นั่นสิเออพี่มองยังไงอ่ะ
ลูกอาจจะทดแทนแทนคุณแม่เมื่อตนเองมีโอกาสมางี้ก็เอาแม่มาด้วยเพื่อจะกตัญญูกตเวที
อืมอันนี้เป็นการมองแบบหนึ่งแบบสามัญชนทั่วไป
อาเป็นการมอง อ่าในในทางว่ากตัญญูกตเวที
หนึ่ง
หนึ่ง เพื่อจะทดแทนแทนคุณ
เอาละสอง
สอง อีกประการหนึ่งเพื่อจะประกาศว่าศักดิ์ศรีของกิติยากรนี่ มีความหมายนะอย่ามาดูถูกดูหมิ่นนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็อย่าขึ้นหน้าขึ้นตามากนัก
เออ โอ
ไปไหมมา
้
คือลักษณะของไปผมเป็นผู้ชายนะครับแล้วผมมี ลูกเป็นผู้หญิง ภรรยาผมเป็นผู้หญิงลักษณะผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่ได้รับการอบรมมาไอ้การอิจฉาริษยาเป็นเรื่องธรรมดา
อ้าวไหนจะสมมติแล้วก็สมมติว่าท่านมหามีเมียมากกว่าหนึ่งคน ไม่เป็นอันตรายนะ
มีบอกมึง
ถ้าเป็นสามัญชนนี่อันตรายนะ
อันตราย
เอามาเปิดเผยไม่ได้นะ
แต่อันนี้เอามาเปิดเผยเป็นการ ซ้ำเตือนในความไม่ดีไม่งามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราเคยมีเนี่ยพินาศหมดเลย
สมมุติถ้าท่านมหามีภรรยามากกว่าหนึ่งคน
อืม
แล้วลูกสาวของท่านจะมีลูกสาวนี่นะ
อืมอืม
มีสองสามคนเนี่ยนะ ลูกสาวก็ รู้สึกว่าเอ๊ะไปอยู่กับภรรยาน้อยตลอดเวลา
อืม
แล้วแม่ก็ป่วยอย่างนี้เนี่ย
อืม
ไม่กลับมาไม่กลับมาให้ความสำคัญกับแม่เลยเนี่ยลูกสาวก็จะโกรธแม่
ก็มีส่วนมัน
ไม่กลับมาบ้านเลยคุณพ่อเนี่ย
มันอยู่มันอยู่ที่พ่อนะถ้าพ่อดีพ่อดีมันจะพอถ้าพ่อไม่ดีมันจะพัง <laughs> แล้วมีส่วนพังนะไอ้พ่อไม่ดีเนี่ย
อ่าทุกเอาเอาอย่างเอาผมยกตัวอย่างนี่ไม่ยอมไม่ยอมให้เข้าเนื้อเลยนะนี่ผมรู้ว่าท่านไม่ได้มีสองคนหรอกครับแต่ยกตัวอย่างว่าถ้าท่านมีสองคน
<laughs> อ่า อ่า
แล้วมีอีกบ้านหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปอยู่กับบ้านเมียเมียเมียน้อยสวยกว่านี่นะให้ความสุขทางร่างกายได้มากกว่า
อืมอืม อืม อืม
แล้วไม่กลับมาหาแม่เลยเนี่ย แล้วทำท่าทำทาง เอสมบัติที่ เคยเห็นแม่เคยมีทรัพย์สินหรือว่าควรจะได้อยู่เพชรนินจินดาเนี่ยเอาไปให้เมียน้อยอีกอย่างเงี้ยลูกสาวจะคิดยังไง
ใช่
อ่ะผมถามหน่อย
ก็อิจฉาริษยาคือมันอยู่ที่ปลักผู้ใหญ่อยู่ที่ผู้ชายอยู่ที่พ่อ
เป็นไปได้ไหมที่พระองค์พานั้นเป็นคนที่สูงศักดิ์มากแล้วเหนือความโลภโกรธหลงทั้งหมดแล้วเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปได้นะ
อืม คือ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของเราของไทยๆเนี่ยเอาตรงๆที่ประเทศไทยเลย คนเราธรรมดาไม่กล้าจะล่วงล้ำกำเกินบางครั้งบุคคราวผู้ใหญ่หรือผู้มีสูงศักดิ์เนี่ยทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีเสียเอง
ดังนั้นไอ้ภาพ
แล้วไม่ใช่เรื่องดีนะเป็นเรื่องเสียหายมาก
ภาพตรงนี้เนี่ย ผมมองเป็นแบบที่สามแบบที่สี่แล้วนะ
อืม
มองในทางการเมืองนะ
อืม
และผมก็ไม่ทราบว่าพระองค์พาคิดอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ
อืม
ผมมองว่าการที่พระองค์พาเอามาโชว์อย่างนี้ต่อพับลิกเนี่ย ภาพนี้อาจจะเห็นไปถึง รัชกาลที่สิบอาจจะดูทีวีอยู่ก็ได้
อืม
ดูภาพนี้ของลูกก็ได้ถูกไหม
อืม
น่าจะบอกได้ว่าลูกกำลังส่งสัญญาณอะไรไปให้พ่อโดยโดยพฤตินัย โดยไม่ต้องบอกโดยตรง
อืม
ถ้าเอาเหตุผลอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่ควรจะคงไม่เอาท่านออกมาหรอก
อืม
นะ และผมโยงไปอีกว่าอันนี้อาจจะไกลไปนิดนึงนะครับอาจจะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ผมโยงไปอีกว่า วิกฤตในวังเนี่ยมันมีวิกฤต
อืม
หนึ่งไม่มีการตั้งรัชทายาทขณะนี้
มีอยู่แล้ว
ขณะนี้ไม่มีการตั้งรัชทายาทซึ่งอันนี้เป็นปัญหาในรัชกาลที่หก ตอนตอนเริ่มต้นรัชกาลนะครับไม่มีการตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นวิกฤตหนึ่งนะ
อืม อืม อืม
ขณะนี้ ถ้าจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการตั้ง ท่านอาจจะแปลกใจบางคนอาจจะบอกไม่แปลกใจยังไม่ถึงเวลา ความเป็นความตายของมนุษย์นี่มันไม่แน่นอนนะ
อืม
แล้วในหลวงรัชกาลที่สิบขณะนี้ข้อมูลค่อนข้างยืนยันว่าทรงพระประชวร
มีสัญญาณมีสัญญาณ
แต่ไม่บอกผมเคยเอาคลิปเรื่องนี้ไปอธิบายให้ท่านแล้วนะครับ มีการมี การอาการพระประชวรอยู่ข้างในอย่างน้อยที่สุดวันที่ห้านี่เวลาอ่าน อ่านอ่านจดหมายไออ่านหนังสือที่
อืม
คำประกาศของท่านนะนะ ไอหลายครั้ง
อืมอืม
การเดินเซ หลายรอบ
อืม
ข้อมูลภายในวันนี้มาแล้วนะครับว่าทรงพระประชวรแล้วแต่ว่าเรายังไม่บอกว่าโรคอะไร
อืม
นะครับ
แล้วอย่างหนึ่งอายุอานามอายุอานามก็มามากแล้ว
หนึ่งหรือสอง อายุก็มากแล้วนะพระองค์ท่านนี่ก็จะเจ็ดสิบแล้วนะ
ดูข้างนอกเหมือน ล่ำสำกันกำยำแต่ว่าข้างในมัน
อันนี้มันแสงสี
อืมอืม
มันจัดรายการ
เออแล้วก็แปลกนะเดี๋ยวผมขอนั่นตรงนี้หน่อย
อืม
บางครั้งบางคราวดูซึมเศร้าดูเหงาหงอยบางครั้งบางคราวทำผ่องใส มันแปลกปะล่ะ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของยาก็ด้วย
เออ
เวลาการพักผ่อนนะครับ
อืม
ดังนั้นภาพนี้เนี่ย เราจึงถ้ามองด้วยสายตา ของชาววังเนี่ย
อืม
อธิบายได้ว่ากำลังบอกถึงวิกฤตของบ้านเมือง
อืม
ที่ พระองค์พามีเจตนาอะไรบางอย่างที่ เราอาจจะมองไม่เห็น ลึกลงไปเห็นถ้าเห็นภาพทั่วไปก็เอ๊ะเอามาเอามาเปิดเผยทำไมเนาะเนาะ
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดให้เห็นว่า
แล้วเหตุเหตุการณ์อย่างเหตุการณ์อย่างเนี้ย
คุณแม่ยังอยู่นะ
อืม
เออเขาคือสายกิติยากรนะแล้วงาน มูลนิธิเพื่อนพึ่งพานี่โอ้โหใหญ่นะ
อืมอืม
จัดงานใหญ่ทีเดียว ผมก็เลยว่าภาพนี้วันนั้นผมว่าจะวิเคราะห์แล้วแต่ว่าสถานการณ์มัน
แต่ไองานยิ่งใหญ่ถ้าเอาภาพนี้มันลบมันลบ รูปลักษณ์ของงานไปหมดอ่ะ
เพราะใครก็รู้ความจริงว่านี่คือ นี่คือ อะไรอะไรพระองค์เป็นเป็นเมียแรกอะว่างั้นเถอะเมียหลวงอะ
อืมอืม
นะครับเมียหลวงอะนะ แล้วขณะนี้เป็นยังไงอะ
อืม
ที่เห็นกันเนี่ย
เหมือนเหมือนกับประกาศว่าพ่อไม่มาดูแลเมียเลยนะ <laughs> ท่านน้องนะ
ไม่ ไม่รู้ละนะครับอันนี้อันนี้
ปล่อยให้โทรมเนี่ย
ถ้ามองด้วยสายตา เจตนาของชาววังเขาคิดอะไรผมไม่รู้
อืมอืม
แต่ถ้ามองจากสายตาภายนอกนี่ ไม่น่าจะเอามาเปิดเผยแต่ทำไมจึงเปิดเผยแสดงว่าต้องมีเหตุผลมากกว่านั้น
อืม
เอาละครับเราเข้ามาเบรกสามอันนี้เป็นข่าวสำคัญนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญ ที่เกี่ยวข้องนอกจาก นอกจากนุ้ยก้อยแล้วมีบุ๋มอีกแล้วเนี่ย
นะ
มันฮะอย่าเพิ่งฮะสิ
บุ๋มเหรอ
อย่าเพิ่งฮะ
บุ๋มหรือว่า มันมีบุ๋มบุ๋มนี่มันลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเย็นเย็น
บุ๋มนี่ลงดีไม่ดีลงหลุมเลยยุ่งเลย
แต่พี่ฟังนะผมออกข่าวก่อนนะ
เออ เออ
ว่า คุณบุ๋มคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ประกาศแต่พ่อเขาประกาศแล้วว่าใครพูดถึงเมื่อไหร่นี่ จะฟ้องเตรียมหาทนายกันแล้วกัน
แล้วบุ๋มกับพ่อก็เป็นเชื้อเจ้าอ่ะ
ก็ไม่รู้ละครับเดี๋ยวดูข่าวกันแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตพอพูดถึงตรงนี้มันคอแห้ง
เออ เอาละโอเค